สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามโกคาร์ทธีระเซอร์กิตครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ แล้ววันนี้เรามาเชียร์ใครครับ
เชียร์น้องโลครับ
อ่า
FC ตัวน้อยของเราฮะ
เป็นน้องชายสุดที่รักนะครับ คือวันนี้เนี่ยจะเป็นวันซ้อมของนางโลบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูไปสัมภาษณ์น้องกันว่าแบบเขารู้สึกยังไงเขาตื่นเต้นหรือเปล่า เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยน้องโลบก็จะแข่งจริงแล้วใช่ไหมเด็กแค่อายุประมาณแบบว่าแปดเก้าขวบ แต่ว่าขับรถโกคาร์ทที่แบบว่าแรงมากๆ จะเป็นเหมือนการแข่งแบบชิงแชมป์ประเทศไทยเลยนะแต่ว่าเป็นแบบรุ่นเด็กแบบรุ่นจิ๋วอะไรแบบ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าสนามแล้วอีคิวน้องลบอยู่ไหนครับตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้น้องโลบกำลังวอร์มอยู่ที่สนามอยู่ครับ
อ่า
โลบอยู่ด้านในสนามแล้ว
เขาบอกว่านี่เป็นการวอร์มรอบสุดท้ายของวันนี้เนาะ
อืมใช่
ก็คือเตรียมความพร้อมถึงพรุ่งนี้เดี๋ยวลบเนี่ย พอเขาวอร์มเสร็จเขาจะเข้าตรงนี้เลย
อ่าคือต้องบอกเลยนะว่าวันเนี้ย อากาศข้างนอกคือค่อนข้างร้อนเลยนะ ก็คือแบบว่าน้องโลบแล้วก็แบบคือแบบน้องคนอื่นๆก็คือแบบว่าคือต้องสู้กับอากาศร้อนด้วยอะวันเนี้ย
ใช่ การเป็นนักแข่งไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
จริงครับ
ต้องมีใจรักด้วย เพราะว่านี่ครับต้องสู้กับบรรยากาศแบบนี้
เออ แล้วคือนักแข่งเนี่ยเขาแบบว่าต้องใส่ชุด safe ใส่หมวกใส่อะไรมันน่าร้อนมากเลยนะ
ก็คือร้อนกว่าปกติเลย
แถมวันนี้แดดร้อนด้วย ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเรารอเฮ้ยน้องลบหรือเปล่าตรงนู้นไปไปดูที่น้องลบมาแล้ว
เออปะไปดูครับ น้องโลบอะ
นี่ นี่คือพระเอกของเราน้องลบนั่นเอง นี่ครับลบเบอร์เก้าสิบห้าคิว
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามที่แข่งแล้วครับ นี่ ตรงนี้ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเต็นท์ของน้องโลบนะครับ เป็นทีมซูเปอร์เป็นทีมซูเปอร์โลบนะ นี่จะอยู่ในนี้
ที่พักนักกีฬา
ถูกต้องครับ
ก็คือทีมใครทีมมันครับ ก็คือทีมโลบก็คืออยู่เต็นท์นี้ซูเปอร์โลบตรงนี้
ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งแต่ละทีมก็จะมีที่พักส่วนตัวเนาะ
ก็คือแบ่งเป็นแบบเต็นท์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 เลยนะ
อ่าก็เหมือนแบบแข่งแบบเหมือนของผู้ใหญ่เลย
ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นนี่อุปกรณ์ครับล้อ คือต้องเปลี่ยนล้อทุกครั้งที่ลงแข่งเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าข้อมูลเราอาจจะยังไม่แน่นพอเดี๋ยวเราแบบพอน้องลบมากับพ่อน้องลบเรา
อ่ะเดี๋ยวถามแบบถามน้องโลบแว่าน้องโลบนี่ข้อมูลแน่นเออ
อ่าถามนักแข่งดีกว่านะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องโลบแล้ว
ชายธนเมธภูเกียรติหาภาคครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
โลครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดปีครับ นักแข่งรถโกคาร์ทสังกัดทีมซูเปอร์คัพฮันเรซิ่งครับ ตอนก่อนนะครับเอ่อ
Okay.
ครับ
คุณปู่คุณพ่อคุณแม่ครับ เป็นนักแข่งรถยนต์
อ๋อ โลบก็เลยอยากเป็นนักแข่งเหมือนพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ
แม่แม่ก็มาเปิดโอกาสไปไปฝึกทักษะรถโกคาร์ทเป็นเป็นครั้งแรกรายการ Tuition Toyota Junior Go Kart Training 2025 รุ่นอายุ 8 ขวบครับ
ข้อมูลแน่นมาก
ความรู้แน่นมาก ก็คือเราอยากเป็นนักแข่งก็คืออยากเป็นเหมือนพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ความยากตรงการขับโกคาร์ทก็คือพวงมาลัยเหมือนจะหนักมาก
อ๋อก็คือเราซ้อมหนักจนมือเมื่อยเลยใช่ไหม นั่นคือหนึ่งอย่างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องซ้อมหนัก
ใช่
อันนี้เราจะไปไหนครับ
อาจจะไปดูบรรยากาศที่สนามแข่ง
อ่า
โอเคครับตอนนี้น้องโลบก็จะพาทัวร์ที่สนามนะครับ
อ๋อโอเคครับแล้วก็
เราไปดูบรรยากาศกัน
เนี่ยครับ เนี่ยลาย
นี่คืออะไรครับ
อันเนี้ยคือลายสนามครับ
อ๋อ เป็นลายสนามแข่ง
อันนี้โค้งหนึ่งโค้งสองโค้งสาม
อ๋อ
โค้งโค้งสี่ turn turn ห้า
โค้งไหนที่แบบเราคิดว่ายากที่สุดครับ
turn หก
โค้งไหนยากสุดน้องลบ
turn เจ็ด turn แปดเออมีบางโค้งโค้ง โค้ง อันเนี้ย อันเนี้ยโค้งมิกกี้เมาส์ที่ยังไม่ยังโค้งมิกกี้เมาส์ที่ยังไม่คล่องแต่ก็ผมจะพยายามให้เร็วที่สุดนะครับ
อ๋อโค้งมิกกี้เมาส์
ผมอารมณ์ channel ครับที่จะจะมีรูปนี้ด้วยครับ
ใครมาเชียร์ลบได้สติ๊กเกอร์นี้เหรอ
ใช่
โอเคพ่อกอล์ฟเชียร์พ่อกอล์ฟได้ไหม โอเค
เออฝากเออขอขอบคุณคอมแพคเบรกคอมเบรกที่จากสนับสนุนโดยคอมแพคเบรกด้วยครับ
เนี่ย อืมขอบคุณคอมแพคเบรกที่สนับสนุนนักแข่งใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถของน้องโลบกันนะครับ ที่โลบจะใช้แข่งพรุ่งนี้
รถที่โชว์ รถที่โชว์รูมนะครับ ที่โชว์รูมพิทผม
อ่า อ๋อ อันนี้เบอร์ 95 รถโลบ
นี่เป็นรถของรถทีมเดียวกัน
ใช่ อันนี้ก็คือจะเป็นรถของทีมซูเปอร์โลบนะครับ อันนี้นี่เบอร์
อ่า
95 เป็นรถของโลบ แล้วก็จะมีรถของน้องๆคนอื่นด้วยนะครับ ที่อยู่ทีมเดียวกัน
อ๋อทีมเขาจะมีทีมรบมีกี่คนสามคนเหรอ โอเคพ่อก๊อฟอยากให้ลบแนะนำรถของโลบอะว่าในรถลบมีอะไรอยากแนะนำบ้างมา
อ๋อ
อันเนี้ยอันเนี้ยก็คือเหยียบเบรกนะครับ
โกคาร์ท ไหนเบรกอยู่ตรงไหนเบรกเบรกของโกคาร์ทอ๋อ
เบรกคือตรงไหนครับ
ตรงนี้อ่ะ
อ๋อ
เหยียบเร่งก็สุดแล้วครับ ก็คือจุดสตาร์ทเครื่องสีแดงนะครับ แล้วก็จุดสีดำเนี่ยครับที่
อ๋อสตาร์ทเครื่อง
ก็ ปิดปิดเครื่องครับ แล้วก็จะมี
ไหน
จะมีท่ออันนี้ด้วยครับแล้วก็แล้วก็ปิดปิดตอนเข้า
อ๋อเป็นท่อ
pit มาเสร็จที่จะไปเติมน้ำมันครับ น้ำมันผมอยู่นี่ครับ อันเนี้ยครับ อันเนี้ยก็คือยางนะครับที่จะใช้เป็นยาง
ไหน
MG ครับ
อ๋อโอเคยาง MG ไม่ใช่ยาง BYD นะ
ไม่ใช่ยี่ห้อรถไฟฟ้า
อ๋อ อันนี้จออะไรมีจอด้วย จอบอกอะไร
อันนี้ก็คือที่จะแบบดูเวลาไงครับ
อ๋ออันนี้บอกความเร็วบอกเวลาด้วยเหรอ
อันเนี้ยก็คือ เป็นไปตามแผนที่เรา
อ๋อ
เราจะได้เวลา
รอบสูงสุดที่เขาทำได้นะครับ ของเครื่องยนต์ตัวนี้ที่เขาขับได้
อ๋อ โอเค
นะครับ บอกเวลาต่อรอบว่าวิ่งไปประมาณกี่รอบ แล้วก็รอบที่ดีที่สุดทำได้เวลาเท่าไหร่อย่าง
มาดีที่สุดเท่าไหร่
เราเรียกมันว่า Data Logger
อ๋อ Data Logger
ก็คือหมายความว่าเก็บข้อมูลทุกอย่างที่ได้จากรถคันนี้
อืมก็คือ
มันใช้จับสัญญาณจาก GPS รู้ว่าขับแล้วเป็นยังไงจะปรับแก้ไขอะไรยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับเกิดข้อผิดพลาดหรือมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง
อ๋อ
ถ้าย้อนกลับไปก็คือรุ่นคุณปู่เขาคุณพ่อผมอะเป็น
Okay.
ครับ
นักแข่งรถก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ซึมซับมาตลอดเป็นรุ่นเราเป็นผมเป็นรุ่นที่สองครับ พอเรามีประสบการณ์พอเราแข่งมาระยะหนึ่งแล้วก็พอมามีเขาลองให้เขาได้ลองลองให้เขาเลือกของเล่นที่เขาเล่นเล่นหลาย ๆ อย่างก็เล่นได้แต่สิ่งที่เขาชอบคืออันนี้
โอเค ก็คือให้เขาลองทุกอย่างจนจนแบบว่าจนเจอสิ่งที่เขาชอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชอบชอบเหมือนเราเราก็สนับสนุนเขาใช่ไหมครับใครแบบเขาอยากขับโกคาร์ทเขาต้องเริ่มจากอะไรไหมคุณพ่อถ้าแบบเวลาแบบเด็ก
ใช่
ๆเขาอยากมาแข่งมั่งหรืออยากอยากเล่นโกคาร์ทอะไรพวกเนี้ย
ก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าสนามให้เช่าเอ่อแปดนาทีสิบนาที ที่กรุงเทพก็จะมีหลายที่เลยนะครับ เป็นรถเช่า จะเริ่มต้นที่เด็กความสูงประมาณ 120ถึง125แปดนาทีก็ประมาณ 600 700 ประมาณ เริ่มจากนั้นก่อนจะง่ายหน่อย
และ ให้ไหมครับ
เขามีรถให้เลยครับ
อ๋อมีรถให้เรา
เป็นรถเช่าให้
อ๋อ
สำหรับเด็กนะครับเด็กก็จะช่วงวัยสักประมาณ
โอเค
7-8 ขวบเนี้ยเริ่มได้แล้ว ถ้าเขาชอบจะมาเล่นแบบประเภทนี้แหละเข้าระบบเอ่อการแข่งขันจริง
อืม
แต่ว่าก็จะมีอยู่ 2 โครงการให้เลือกมีเรื่องของ True Vision หนึ่งรายการแล้วก็สิงค้าครับอีกหนึ่งรายการเอ่อใครสนใจที่คือชอบและเริ่มเริ่มอยากจะแข่งมากขึ้นและเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการแข่งขันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ติดต่อผ่านเราได้ อาจจะ contact ผ่านทางผมก็ได้ เข้าไปดูในเพจ
อ่า
Super Cub Racing ครับ
ได้ครับ
ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับทั้งเอ่อรถยนต์แล้วก็รถคาร์ทด้วย
เมื่อกี้เราดูรถไปแล้วครับ เดี๋ยวน้องโลพาไปดูเสื้อผ้าพาไปดูชุดพรุ่งนี้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ ไปดู
ไปไปดู
ครับ ตอนนี้เราอยู่ห้องอะไรครับ
ห้องเย็นที่จะเรียนจะเรียนสองห้องครับ
อ๋ออ่ะก็คือเป็นเหมือนห้องพักนักกีฬาใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเวลาที่แบบน้องโลบแข่งเสร็จเนี่ยเราจะมาอยู่ในห้องนี้กัน
ใช่ครับ
ห้องบีฟห้องอะไรด้วยไหมครับ ห้องนี้
ห้องนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์ครับ
อ่า ก็คือเราจะแบบมีดูข้อมูลดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นห้องประ
เหมือนเป็นห้องแบบประชุม
เป็นห้องประชุมครับคุณแม่อันนี้แม่เบียร์ครับแม่เบียร์นี่ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
เตือน
อ๋อห้องตักเตือน
เกินไปนะเออเกินไปนะ
อ่าห้องตักเตือนห้องเตือนสติ
ห้องตักเตือน
ครับ
อ่าโอเคไหนชุดชุดความ
อัน
ชุด
ปลอดภัยของเรามีอะไรบ้าง
อันนี้อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะครับ ข้อที่หนึ่งใส่กล่องครับ
ใส่เกราะอันนี้คือ
อ๋อ อันนี้คือป้องกันกระสุนได้ด้วยใช่ไหม
เออยังไม่ค่อยได้อะครับแล้วก็ข้อที่สองก็เป็นชุดแข่งรถครับ
ชุดแข่ง
เท่มากเลย
ใช่ใช่
ข้อที่สามคือรองเท้าครับ ข้อที่สี่ครับก็จะเป็นปลอกคอครับ
ปลอกคอ อันนี้เพื่ออะไรครับทำไมต้องใส่ปลอกคอครับลบ
ระวังที่จะเกิดอุบัติเหตุ
เป็นประคอมันเป็นที่บล็อกคอ
อ่าเดี๋ยวมันกระแทกคอไงครับ
ข้อที่ห้าใส่ใส่บาลาควัตครับ
บาลาคาวัต
ใส่แบบนี้ครับ
อ๋อกันที่แบบว่ากันดำเหรอ
ใช่ครับ ข้อที่หกก็จะเป็นหมวกโกคาร์ทครับ
หมวกสวยมากเลย
ผมดีไซน์นายเอครับ อันนี้ก็คือ visor นะครับที่เราจะปิดแบบนี้
อ่าการล้มใช่ไหมครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือล็อกนะครับ
หมวกก็คือจะมีเบอร์ 95 เป็นเบอร์ของน้องโลบ แล้วก็จะมีเป็นรูปไก่ทีมเขานะครับ
ไก่ผมนะครับเพราะว่าผมเกิดปีละกาครับ
อ๋อคือมีมีที่มาที่
อ่านข้อข้อสุดท้ายครับ
มีที่มาที่ไปอยู่ที่แบบทำไมถึงต้องเป็นแบบรูปไก่
โอเคครับท่านผู้ชมข้อสุดท้ายนะครับที่ใส่ใส่ถุงมือการการแข่งรถ
ครับผม ไอ้เขียวทำอะไรเนี่ย
เออไออันนี้คืออะไรครับ
ทำทำให้วอร์มลูกเทนนิสนะครับ
อ๋อคือฝึก reflex อะไรแบบนี้เหรอ
พี่บอลไปจับแบบนี้ พอน้องปล่อยนะ แล้วพี่บอลก็วิ่งไปรับเลยนะ
ที่ลบพูดแล้วก็รีวิวให้เราดูทั้งหมดเนี้ยวันพรุ่งนี้น้องเขาจะใส่ให้ดูเต็มๆเลย